ชาวขอนแก่นนอนไม่หลับตื่นเต้นจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ป้าวัย เจ็ดสิบสอง ขอกดทีเดียวเกลี้ยง ขอบคุณรัฐบาลแจกจริงๆข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศของประชาชน กลุ่มผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง ที่มารอเบิกเงินหน้าตู้ เอ ที เอ็ม หน้าธนาคารกรุงไทย สาขาศาลากลางจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ ภายหลังจากที่รัฐบาลประกาศโอนเงินก้อนแรกให้กับกลุ่มแรก ที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์วันนี้วันแรกนะคะ ซึ่งพบว่ามีประชาชนมารอเบิกเงินจำนวนมาก พร้อมทั้งขอบคุณนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี รวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาล ที่ให้การช่วยเหลือประชาชน และให้เงินจริง ตามนโยบายที่ประกาศเอาไว้ โดยบางส่วนบอกว่าจะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น และอยากให้รัฐบาลมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะอย่างเช่นนางน้อยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวตำบลวังชัยอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นบอกว่าได้เงินแล้วได้เงินตามที่รัฐบาลประกาศไว้จริงๆ ซึ่งโดยส่วนตัวดีใจมาก วันนี้จึงมากดเงินโดยวางแผนจะนำไปซื้อของกินของใช้ที่ยังขาด เพราะต้องเก็บไว้ใช้ดูแลหลานพิการ และเก็บเงินสดไว้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือดูแลคนพิการและคนยากจน จึงอยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะที่บ้านไม่มีนามีไร่ ต้องซื้อกินทุกอย่าง วันนี้กดเงิน หนึ่งหมื่น บาทออกมาจากบัญชีหมดเลย เพราะจะได้สะดวกในการใช้ไม่ต้องมาคอยกดบ่อยๆ ด้านนางยุพินอายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่น กลุ่มคนพิการได้บอกว่า ทราบมาว่าเงินเข้าบัญชีตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ตั้งแต่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เตือน ตื่นเช้ามาจึงรีบออกมาธนาคาร เพื่อที่จะรอเบิกเงินจากธนาคารเป็นคิวแรก เพราะไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม จึงต้องมารอแต่เช้ามืด เพราะกลัวคนจะเยอะ ดีใจมากที่รัฐบาลช่วยเหลือ เพราะชาวบ้านลำบากมามาก ข้าวของแพงมาก โดยส่วนตัวก็วางแผนการใช้เงิน แบ่งเป็นส่วนหนึ่งจะนำไปใช้จ่ายซื้อของที่จำเป็น ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดี อีกส่วนหนึ่งก็ต้องนำไปใช้หนี้ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ และต้องไปดาวน์รถจักรยานยนต์ให้กับลูก เพราะที่บ้านไม่มีรถใช้ ทำให้ลำบากมากขอขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือ และอยากให้มีโครงการแบบนี้ตลอดไป ขณะที่นายประสิทธิ์อายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวตำบลศิลาจังหวัดขอนแก่นนะคะ บอกว่าดีใจมากที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนได้เงินมาใช้ในครอบครัว ซึ่งวางแผนการใช้เงินไว้ว่าจะนำไปใช้หนี้เงินกู้ และหลังจากนั้นจะนำไปจ่ายค่าเช่าบ้าน ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือจนทำให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปากได้จริงๆ จึงอยากให้มีโครงการไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ